สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะสำหรับลูกค้าสาวก Vios หรือว่าอันติสนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน ฟรีค่าจัดค่าโอน แถมฟรีล้อแม็กนะคะ มาให้ลูกค้านะคะ ที่ติดต่อมาจากช่องทาง YouTube ช่องนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ฟรี ล้อแม็กนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน แล้วก็ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อจันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขอแนะนำเจ้าคันนี้ก่อนนะคะ เป็น TOYOTA VIOS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้า ราคาตั้งขายคันนี้นะคะ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์อยู่แล้ว ใช้เงินออกรถศูนย์บาทไปเลยนะคะ ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ นี่ ลูกค้าท่านใดที่อยากเห็นรายละเอียดรถตัวจริงนะคะ เข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะคะ รถเรามีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อนะคะ มีหลายคันนะคะ ลูกค้า แต่เดี๋ยวคันนี้วันนี้จันพามาดูเป็นคันนี้กันก่อนนะคะ คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ประมาณสัก หก ปีเนี่ยจะผ่อน เจ็ดพัน นะคะ ถ้า เจ็ด ปีผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสามร้อย นะคะ ลูกค้า ผ่อนสบายๆเลย รายได้ หมื่นสาม หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบนะคะ คันนี้เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ภายในห้องโดยสารจะได้เป็นสีเบจนะคะ ลูกค้า ตัดกับคอนโซลสีดำได้อย่างหรูหราเลย สภาพรถคือสวยงามมากนะคะ รถพร้อมใช้เลย เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ในวันรับรถ แถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานถึง หนึ่ง ปีนะคะ คันนี้มีกุญแจ รีโมทพร้อมกุญแจสำรองสองดอกนะคะ เบาะก็ได้เป็นสีเบจนะคะ ลูกค้า คันนี้นะ นี่สวยงามมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่หาหา Vios อยู่ผ่อนไม่แพง ผ่อน หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ แถมได้ขับฟรี เก้าสิบ วัน ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ นี่ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุด ห้า อี นะ ร้านเราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ มีนบุรีเขตหนองจอก ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติม ผมอยากเห็นรถครับ ผมอยากเห็นสภาพรถ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะคะ เข้ามาติดต่อจันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ ก็จะจบการนำเสนอคันนี้เพียงเท่านี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่หารถรุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ